การปลูกกระดูกด้วยเทคนิค PRF คืออะไร วันนี้ไปฟังคำตอบกันครับ สวัสดีคร
สวัสดีคัรับสวัสดีครับ
บ สวัสดีครับ อ่าสวัสดีครับ วันนี้เจอพี่หมอเคนอีกครั้งหนึ่งนี่พี่หมอโชคนี่พี่หมอเคนนะครับอ่านะครับ
ครับ
มีเรื่องที่ว่าที่เราค้างไว้อ่าว่าในเทคนิคใหม่ๆอย่างในการปลูกกระดูกเนี่ยพี่หมอเคนเป็นคนที่มีเทคนิคใหม่ๆมาเล่าให้สู่กันฟังจริงๆก็ไม่ใหม่มาก
ครับ ไม่ใหม่มากครับ
อ่าแต่ว่าเป็นเทคนิคที่แบบ จริงๆก็สำหรับพี่หมอโชคนี่คือถือว่าใหม่นะเพราะว่าเราตอนไปเรียนด้วยกันนี่
ครับ
เราก็รู้แค่การปลูกกระดูก is bone grafting คือง่ายๆแต่พี่หมอเขียนนี่ไปเรียนเทคนิคใหม่ๆมา
ครับ
สำหรับพี่หมอโชคใหม่มากคืออะไรครับพี่หมอเขียน
คือเทคนิคเป็นการเทคนิคนี้เป็นการนำนำเลือดครับ
เลือดของคนไข้
นำเลือดของคนไข้เจาะเลือดจากแขนจากเส้นเลือดของเรานี่แหละครับไปแยกส่วน
อ่า ครับ ไปแยกส่วน
ไปแยกส่วนออกมาใช้ส่วนที่ภาษาบ้านเราเรียกว่าน้ำเหลือง
อ่า
ครับส่วนพวกสีแดงที่เป็นเม็ดเลือดแดงเนี่ยก็เอาทิ้งไป
เอาเราไม่ได้ใช้อันนั้นอ่าก็พูด
นะครับไม่ได้ใช้ นะครับเพราะว่า
ในน้ำเหลืองเนี่ย
น้ำเหลืองเนี่ยมันจะมีสารต่างๆที่ช่วยในการการซ่อมแซม
อ่าพูดง่ายๆคือในน้ำเหลืองที่เราเอามาจากเลือดคนไข้เนี่ย
อ่า ใช่ครับ
มาผสมกับกระดูก
ใช่ครับ
แล้วในนั้นเนี่ยมันมี องค์ประกอบสำคัญในการช่วยให้
ช่วยให้กระดูกใหม่สร้างขึ้นมาแล้วก็ช่วยให้การหายของแผลของเหงือกทุกอย่างเนี่ยมันมันดีขึ้นกว่าเดิม
หาย อ๋อ อ่า มีพวก growth factor มีอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับอ่า
ใช่เขาเขาเรียกว่าเป็นสารสารเอ่อ สารสื่อ
อา
สารอะไรพว่กเนี้ยครับสารสื่อ
พูดง่ายๆคือ
อ่ะ growth factor
ผสมกับกระดูกเข้าไปแล้วแทนที่มันจะหายปกติรอสักหกเดือนนี่ก็เร็วขึ้น
นะครับ เร็วขึ้นได้สมมติว่าปกติเนี่ยปลูกกระดูกเนี่ยผลสำเร็จอาจจะอยู่แค่
เร่ง เร่งให้เร็วขึ้น
แปดสิบเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยครับการที่ผสมสารของตัวเองของตัวคนไข้เองคนไข้เองเนี่ยครับเข้าไปด้วยเนี่ยก็จะช่วยให้ผลสำเร็จของการปลูกกระดูกเพิ่มมากขึ้น
ครับ ของตัวเองอ่า นี่เป็นเทคนิคใหม่ก็คือแทนที่เราจะปลูกกระดูกเฉยๆใช้เลือดคนไข้มาผสม
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะเทคนิคนี้ชื่อว่าอะไรนะครับ
เทคนิคนี้เราเรียกว่า พี ไอ เอฟครับ
เป็น
พี ไอ เอฟ
PRF เทคนิคนะครับข้อดีก็คือว่า
พี ไอ เอฟเทคนิคครับ ข้อดีก็คือ
อัตราความเร็วสูงขึ้น
ความสำเร็จสูงขึ้นครับแผลหายไวขึ้น
อ่า แผลไวขึ้นด้วย
ใช่ครับช่วยช่วยช่วยในการ โปรโมทหรือว่าช่วยในการส่งเสริมทำให้แผลในช่องปากเนี่ยหายไวขึ้น
อ่า
นะครับ
อู้ดีมากๆเลยทีนี้มันนอกจากมีข้อดีเนี่ย
ใช่
แล้วเราปลูกกระดูกเนี่ยปกติเราอัตราความเร็วอาจจะไม่ได้เยอะมาก เปรียบเทียบให้ฟังคร่าวๆได้ไหมครับ
ขึ้น ขึ้นขึ้นอยู่จริงๆเนี่ยการปลูกกระดูกเนี่ยมันขึ้นอยู่กับ ปัจจัยหลายอย่างมากเลยครับไม่ว่าจะเป็นชนิดของกระดูกหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยครับแล้วแล้วตัวเนี้ย
หลายอย่างมากอ่า ครับ
การปลูกกระดูกเนี่ยเวลาเราใส่เข้าไปมันก็คือจะจะมีเฉพาะกระดูกที่เราใส่เข้าไปอย่างเดียว แล้วก็อาศัยเลือดที่มาหล่อเลี้ยงจากบริเวณนั้นๆอ่าแต่อันเนี้ยเราไปปั่นเลือดมาเพื่อให้ได้
ครับ อ๋อ เอาตัว
สกัดเอาเฉพาะตัวเน้นๆเลย
เข้มเน้นๆเลย
อ่าใส่เข้าไปด้วย
พูดง่ายๆคือถ้าเป็นปลูกกระดูกแบบปกติอ่า
ใช่ครับ
มันต้องรอเลือดแล้วก็ในเลือดเนี่ยก็จะมีใช้ได้และใช้ไม่ได้
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่ว่าถ้าเป็นอันนี้คือเอาเน้นๆมันเลยแล้วเป็นของตัวคนไข้เอง
เน้นๆใช่ครับ ใช่แล้วครับ
ก็แปลว่าดีมากๆเลย
ก็ก็ก็มีส่วนช่วยมากกว่าอ่า
มากๆเลยใช่ไหมครับ
มีส่วนช่วยมากไหมก็
จริงๆมันมีปัจจัยเยอะกว่านั้น
ก็มี ใช่ครับ ก็คือมีส่วนช่วยมากไหมก็มีงานวิจัยว่ามีส่วนช่วยเยอะเหมือนกัน
อ่าแล้วเหมาะกับทุกคนไหมครับ
เหมาะกับทุกคนไหมเอ่อไม่เหมาะกับทุกคนนะครับ
อ่ามันมีข้อจำกัดอะไรบ้างครับ
เหมาะกับ ข้อจำกัดก็อย่างเช่นผู้ป่วยที่เป็นโรคเลือดบางชนิด
อ่า
ที่เลือดไม่สมบูรณ์อ่ะทีนี้เนี่ยคือคือต้องบอกว่ามันมันใช้เลือดเราอะครับถ้าเลือดเราไม่ดีมันก็ไม่ต่างจาก
อ่า อ่า พูดง่ายๆจริงๆในเทคนิคเนี้ยมันดี
ไม่ใช้ มันดี
มันดีแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้เหมาะกับทุกคน
เลือด ใช่ครับเลือดของเราก็ต้องดีด้วย <laughs> เช่นผู้ป่วยที่ทานยาละลายริ่มเลือดเป็นประจำ
อ่า อ่า อันนี้อาจจะไม่เหมาะแล้ว
อันนี้เลือดก็จะไม่ค่อยแข็งตัวหรืออะไรอย่างเงี้ยครับก็จะ
อ่า
หรือว่าเป็นโรคเลือดอื่นๆโรคทาลัสซีเมียเลือด
พูดง่ายๆคือพูดง่ายๆคือเทคนิคเนี้ยจริงๆดีนะแต่ว่าพี่หมอไม่ได้บอกว่าผมจะใช้เทคนิคนี้ไม่ใช่มันต้องเหมาะมันต้องเป็นพี่หมอเขียนเลือก
ดีครับ มัน ใช่ครับต้องต้องเลือกก่อนว่าว่าเคสไหนทำได้เคสไหนทำไม่ได้
อ่า เมื่อทำออกมาแล้วเนี่ยกระดูกจากกระดูกอ่าจากถ้าจากคลิปดูคลิปเก่าๆพี่หมอก็กระดูกเราปลูกเนี่ยก็กระดูกเป็นผงๆ
ใช่ครับ
มาผสมกับน้ำเหลืองที่ปั่นมาแล้ว
ใช่ครับ
มันจะกลายเป็นอะไรครับ
มันจะแข็งขึ้นมาเป็นก้อนขึ้นมา
อ่า
มันก็สามารถ adapt เหมือนดินน้ำมันนะครับ adapt
อ๋อเหรอครับอ๋อ
adapt เข้ากับตำแหน่งที่เราจะปลูกได้
โอ้
ง่าย
อ๋อ
จัดการได้ง่าย
อ๋อ
อ่า
ก็ปัจจัยในการปลูกกระดูกจริงๆกระดูกถ้ามันอยู่ตัวมันก็จะละลายน้อย
ใช่ครับ ใช่ครับ
พอเราผสมน้ำเหลืองก็ช่วยให้กระดูกอยู่ตัวมากขึ้นอ๋อ
ใช่ แล้วเขาพอเขาแข็งเนี่ยเขาเหนียวเนี่ย
แบบนั้น ครับ
มันก็จะป้องกันแรงป้องกันอะไรจากภายนอกที่จะเข้ามา
ป้องกันการละลายได้แปลว่าเพิ่มเติมอัตราความสำเร็จแต่ว่า
ใช่ครับ ใช่ครับ
ข้อบ่งชี้ในการใช้เนี่ยอยากให้เป็นพี่หมอเป็นคนเลือกดีกว่า
ใช่ต้องพิจารณาเป็นเคส by เคสไปครับเหมือนเดิม
อ่า บางอันที่ไม่ใช้จริงมันทำแล้วมันดีแต่ไม่ได้หมายความว่าทุกเคสต้องทำ
ครับ ต้องทำไม่ไม่จำเป็น
ถ้าทำทุกเคสอันนี้เรียกฟุ่มเฟือยใช่ไหม
<laughs> ทำทุกเคสจริงๆบางเคสไม่จำเป็นต้องทำเพราะว่าทำไปก็ไม่ได้ต่างจากไม่ทำ
ผลลัพธ์มันไม่ต่างกันอ่าจริงๆที่อยากจะบอกคือถ้าเราทำทุกอันนี้ทุกเคสพี่หมอก็สบายใจถูกไหมเพราะว่าแต่คนไข้เนี่ยเจ็บตัวเพิ่มขึ้นจ่ายตังค์เพิ่มขึ้นแต่พี่หมอเขียนบอกว่าไม่เหมาะทุกเคสเพราะว่าบางเคสอัตราความสำเร็จอันนี้ก็สำเร็จอยู่แล้วอันนี้ก็สำเร็จเพิ่มขึ้น
อ่าครับ ใช่ครับ เพิ่มมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นครับ ใช่บางเคสก็ดีอยู่แล้วอ่ากระดูกทุกอย่างดีอยู่แล้วคือไม่จำเป็นต้องทำ
อ่าเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกให้ฟังคือในในที่เราเวลาวางแผนคนไข้อะไม่ใช่ว่าเอา
ครับ
ดีทั้งหมดเลยนะ เอาเราก็ชั่งใจว่ามันเหมาะสมไหม
ใช่
พอเหมาะพอสมดีกว่าเนาะใช้คำนี้เนาะในการวางแผน
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับ เอาละครับสุดท้ายแล้วพี่หมอเขมมีอะไรฝากถึงคนไข้บ้างครับ
ก็ฝากถึงคนไข้นะครับที่มีแผนว่าจะทำรากฟันเทียมนะครับจริงๆบอกว่าจะบอกว่าเทคนิคต่างๆในการทำรากฟันเทียมเนี่ยมันค่อนข้างหลากหลายแพรวๆมาก
มีการอัปเดตตลอดเวลาอ่า
ถูกครับมีแบบหลายอย่างเอานั่นผสมนี่เอานี่ผสมนั่นมีวัสดุอะไรให้เลือกใช้หลายอย่างมาก
ครับ ครับ
สิบเคส เทคนิคการทำแต่ละเคสไม่เหมือนกันสักเคสแน่นอน
ไม่เหมือนกันเลย อ่า
ใช่ครับไม่ว่าจะเป็นการวางแผนการเติมนั่นเติมนี่เข้าไปดังนั้นเนี่ย
ครับ ครับ จะฝากถึงคนไข้ว่า
ฝากถึงคนไข้ว่า แต่ละแต่ละเคสนะครับคุณหมอเนี่ยก็จะพิจารณาอย่างถี่ถ้วนแล้วว่า เคสของคนไข้เนี่ยเหมาะสมที่จะทำวิธีแบบนี้
ใช้คำว่าเหมาะสม
เหมาะสม
ไม่ใช่ว่าฉันฟังเพื่อนฉันมันเนี่ยดีสุด
อันนี้ดีที่สุดต้องทำแต่ว่าบางทีมันไม่ต้องทำแบบนี้ก็ได้
มัน ไม่ต้องทำก็ได้เอาใช้คำว่า
ใช่หรืออาจจะทำอีกวิธีนึงอาจจะเหมาะสมนะครับ
อ่า เพราะงั้น
ดังนั้นเนี่ยมันขึ้นมันขึ้นอยู่กับ
ครับ
การการ การตรวจเนาะการตรวจแล้วการวางแผนการรักษาของคุณหมอแต่ละท่านด้วยหมอแต่ละท่านอาจจะวิธีการไม่เหมือนกันแต่ว่า final แล้วเนี่ยจบแล้วเนี่ยมันจะได้เหมือนกัน
ครับ อ่า คล้ายกันเหมือนกันนะ
คล้ายกัน
ไว้พี่หมอเขตก็จะฝากว่าจริงๆก็เทคนิคต่างๆ มันต้องอัปเดตตลอดแหละ
มัน มันเยอะครับ
ส่วนคุณหมอจะเลือกใช้วิธีไหนเทคนิคอะไรก็แล้วแต่คุณหมอว่า
ใช่
เคสเรานั้นเหมาะสมกับวิธีอะไรมากกว่ากัน
ใช่ หมอก็จะให้ choice หนึ่งสองสามสี่นะครับแบบนี้
ถูกไหมครับ อ่า
คนไข้เลือกได้อ่า
แต่ว่าในที่เลือกเนี่ย
ที่เลือกหมอก็จะบอกว่าข้อดีข้อเสียคืออะไรอันที่หนึ่งข้อดีข้อเสียคืออะไรนะครับ
คุณหมอมองแล้วว่า อ่าประมาณนั้น ครับ
ถ้ารับได้จูนตรงกันว่าความต้องการของหมอและความต้องการของคนไข้ตรงกันที่จุดไหนเราก็จะลุย
อ่า
ไปในทางแผนการรักษานั้นๆใช่ครับ
ช่วยคนไข้อย่างเต็มที่นะครับ ก็ฝากไว้ประมาณนี้ว่าแผนมันเยอะมากเทคนิคมันเยอะมาก
ใช่ครับ
แต่ว่าก็อยากให้คุยกันมาปรึกษากันไม่ใช่แบบว่าเพื่อนฉันทำแบบนั้นมา
ใช่ครับ
ฉันจะเอาแบบนั้น มันก็ไม่ใช่ที่
ใช่บางครั้งเราไม่เหมือนกันเลยเคสเรากับเคสเพื่อนไม่ได้เหมือนกัน
อ่า ไม่มีทางเหมือนกันแน่นอน
ไม่มีทางครับ
นะครับ ก็ฝากไว้ประมาณนี้ เป็นไงครับ นี่ก็เป็นพี่หมออีกคนหนึ่งที่เราทำงานด้วยกันนะครับก็ฝากไว้ประมาณนี้
ครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่หมอด้วยนะครับก็ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า
ครับ
วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ